ยางตายออก นอนตีสองตื่นตีห้าพนักงานข่อย นะเบิ้ง <laughs> พนักงาน
ยอดแล้ว
นอนตีสองตื่นตีห้าแล้ว ตัดอ้อยแล้ว ออเดอร์เข่ารัวๆ ปีใหม่เราจะไม่หยุดนะ เราจะหยุดปีหน้านะ อย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้อง ตัดอ้อยขายวนไปค่ะ ขายบ่แพงดอกคอตาละบาท เราคนเพิ่นก็ว่ามันสิได้อีหยังภาษาตัดอ้อยขาย คือท่อนพันส่วนยอดนะคะ ท่อนพันส่วนยอด ตาสวยๆ ที่เราจะตัดส่งให้ลูกค้าในวันนี้นะคะ